กราฟราคาทองคำแท่งและราคา Gold Spot ประจำสัปดาห์วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ สัปดาห์หน้าล่วงหน้ากันเลยนะครับ ด้วยเทคนิคเล่นรอบทำกำไรกุญแจพลิกชีวิต เค ที เอส บอกอะไรกับเราบ้างเรามาดูเริ่มจากราคาทองคำแท่งครับ กราฟราย week ราคาทองคำแท่ง เราจะเห็นทันทีนะครับว่า ทองคำแท่งเนี่ยทำจุดต่ำไว้ในอดีตนะครับ ที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทโดยประมาณนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้ววิ่งขึ้นทำไฮ ย่อลงทำโลอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ดีดตัวขึ้นมาทำไฮในเดือนมีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ราคา สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ ตรงนี้หลังจากนั้นเกิดการย่อตัวลง ซึ่งการย่อตัวลงนี้ครับ ปัจจุบันก็ยังคงเป็นแนวโน้มของการย่อตัวลงอยู่นะครับ เรามาดูแนวรับด้วยกันเลยครับ ขยายกราฟกันมาดูครับ จากนั้นเรากางฟิโบนัชชีนะครับ เราใช้จุดเริ่มต้นก็คือจุด จุดที่หนึ่งครับ เป็นจุดเริ่มต้นก็คือตรงนี้ครับ อ่า จุดเริ่มต้น ก็คือต่ำตรงนี้ครับ เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ แล้วเราใช้จุดสูงสุดเมื่อเดือนมีนาคมเป็นจุดที่สองนะครับ เมื่อเราได้สองจุดนี้แล้วเราใช้กล่องเครื่องมือกลางฟิโบนัชชีออกมา ก็จะได้ฟิโบนัชชีอย่างที่เห็นนะครับ เราขยายกราฟออกมาดูเลยครับ หลังจากนั้นเป็นอย่างไรต่อไป เราจะเห็นว่าราคาเกิดการย่อตัวลงนะครับ ทำแนวโน้มกรอบของการย่อตัวลงชัดเจนมากนะครับ นี่ครับคือกรอบของการย่อตัวลงของราคาทองคำแท่งไทยตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับ จะเห็นว่าแนวรับแรกอยู่ที่ตรงไหนครับ แนวรับแรกก็อยู่ที่บริเวณนี้เลยครับ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเจ้า สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี้อยู่ที่เท่าไหร่ ดูไปด้วยกันเลยครับ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ตรงนี้เป็นแนวรับณเวลานี้เลยนะครับ ซึ่งทำแนวโน้มนี้อยู่นะครับ ส่วนแนวรับที่สองอยู่ตรงไหน แนวรับที่สองก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่บริเวณตรงนี้ครับ สามหมื่น ถ้วนๆครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้อยู่ที่ สามหมื่น ถ้วนๆ แล้วแนวรับถัดไปก็อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ที่ สามหมื่น กับแปดร้อย บาทนั่นเองนะครับ เราจึงได้แนวรับมาทั้งหมดกี่แนวครับ สามแนวครับ นั่นก็คือแนวที่หนึ่ง สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ คือแนวรับที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ มาจากฟิโบนัชชีนะครับ แล้วก็แนวรับที่สองของทองคำแท่งไทยก็คือ สามหมื่น ครับ ตัวเลขจิตวิทยา ซึ่งอยู่ที่ฟิโบนัชชี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้แนวรับที่สามอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณนะครับ สามหมื่น กับแปดร้อย บาทนะครับ เราได้มาแล้วจากฟิโปนะสามแนวรับครับ ส่วนแนวต้านอยู่ตรงไหนบ้าง เรามาดูไปด้วยกันเลยครับ แนวต้านที่เกิดขึ้น จะเห็นว่าแนวต้านที่เกิดขึ้นนี้ จะมีแนวต้านออกมาณเวลานี้ครับ มีแนวต้านด้วยกันสองแนวแล้วครับ จาก High Bollinger Band กลางนะครับ ที่เกิดขึ้นก็คือ สามหมื่นสองพัน บาทเนี่ยเป็นแนวต้าน สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทเป็นแนวต้านที่หนึ่งนะครับ ส่วนแนวต้านที่สองก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ แนวต้านสุดท้ายของรายวีก็จะอยู่ที่ไฮเลยครับ สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาทครับ สามแนวต้าน สามแนวรับจากฟิโบนัชชีและจาก low high ในอดีตนะครับ บอกกับเราแบบนี้ครับ ด้วยเทคนิคเล่นรอบทำกำไรกุญแจพลิกชีวิต เค ที เอส เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆท่านนำเทคนิคนี้ไปใช้ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อเทคนิค เค ที เอส บอกแบบนี้กับเรา เราจะเล่นรอบทำกำไรอย่างไร เราจะเชื่ออย่างไรและ นำไปเทรดเพื่อให้พอร์ตการลงทุนเกิดความกำไรที่สดใสสวยงามได้อย่างไรตรงนี้พิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับ เพราะฉะนั้นฝากแนวโน้มนี้ไว้ด้วยนะครับ ไปกันต่อครับที่ Gold Spot Gold Spot วันนี้จะบอกอะไรกับเราบ้าง สักครู่นะครับ Gold Spot จะเห็นว่าณเวลานี้ครับเกิดการย่อตัวลงและทำ lower low ที่ต่ำกว่า low เดิมนะครับ เกิดขึ้นนั่นก็คือ เราจะเห็นว่า low เดิมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญตรงนี้ครับ ณเวลานี้ราคาได้ทำ lower low ลงมาแล้วนะครับ นี่ lower low ลงมาแล้วนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เหรียญนะครับตรงนี้ ดังนั้น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เหรียญณเวลานี้จึงกลายเป็นแนวต้านไปแล้วนะครับ ส่วน low ที่ต่ำกว่าก็จะลงไปเป็นลำดับลำดับตามแนวรับของ Time Frame ไปเรื่อยๆนะครับ ณเวลานี้เนี่ยถ้าจะให้บอกเราก็ลงไปทีละสิบเหรียญเลยครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ แล้วถ้าหลุด หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ไปได้เนี่ยจะไปเจอกันที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญครับ ซึ่งเป็นฟิโบนัชชีที่รอรับอยู่ ส่วนแนวต้านก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เหรียญตรงนี้เป็นแนวต้านแรก แนวต้านที่สองจะไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปด อ่า โทษนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญครับ แนวต้านที่สามก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญเลยนะครับ เป็นฟิโปเช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวเลขจิตวิทยานะครับ แนวต้านที่สามอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญครับ สามแนวต้าน สามแนวรับจากฟิโบนัชชีบอกกับเราแบบนี้ครับ ด้วยเทคนิคเล่นรอบทำกำไรกุญแจพลิกชีวิต เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าขอให้สมาชิกทุกท่านเทรดเล่นรอบทำกำไรด้วยความระมัดระวังนะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจาก กราฟราย day บอกกับเราว่าทั้ง Sto และ อาร์ เอส ไอ เกิดการ over แล้วนะครับ oversold เพราะฉะนั้นทุกๆท่านต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับ มัน over แล้วก็ over อีกได้ แต่หลายๆ ครั้งที่ over แล้วจะมีการดีดกลับสวยๆ ให้เราได้ทำกำไรนะครับ ต้องระวังตรงนี้ แต่ว่าการดีดกลับนั้นจะดีดเมื่อไหร่ตรงนี้จับตามองด้วยดีๆเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับพอร์ตการลงทุนในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ